ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับบ้านแห่งอนาคตที่น่าทึ่งที่สุดหลังหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ RAM Motorhome สองพันยี่สิบหก บ้านที่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่คือประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ล้ำสมัยแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน เริ่มจากภายนอกตัวบ้านถูกออกแบบด้วยแนวคิดมินิมอลสมัยใหม่ผสมผสานกับวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวโครงสร้างห่อหุ้มด้วยเหล็กรีไซเคิล แผงกระจกอัจฉริยะและแผงพลังงานแสงอาทิตย์แบบปรับมุมได้เองตามทิศทางของแสงแดด ทำให้สามารถเก็บพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดทั้งวัน ผนังบ้านมีคุณสมบัติเปลี่ยนความโปร่งแสงตามสภาพแสงโดยรอบ ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านมีชีวิต อีกทั้งยังมีสวนอัจฉริยะรอบบ้านที่ใช้ระบบรดน้ำด้วยน้ำรีไซเคิลและควบคุมโดย เอ ไอ เพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เมื่อเดินมาถึงประตูทางเข้าจะพบกับระบบเปิดประตูแบบไบโอเมตริก ไม่ต้องใช้กุญแจหรือโทรศัพท์อีกต่อไป เพราะระบบจะจดจำใบหน้าจังหวะการเต้นของหัวใจและเสียงของเจ้าของบ้านเพื่อยืนยันตัวตนอย่างแม่นยำ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในบ้านความล้ำสมัยก็เผยออกมาอย่างชัดเจน ภายในบ้านตกแต่งอย่างอบอุ่นแต่ล้ำอนาคต ผนังบุด้วยเส้นใยกัญชงธรรมชาติที่ช่วยทั้งเรื่องการกันเสียงและฟอกอากาศ พื้นทำจากไม้รีไซเคิลพร้อมระบบทำความร้อนใต้พื้น ที่ปรับอุณหภูมิเองได้ตามอุณหภูมิร่างกายและฤดูกาล ระบบไฟส่องสว่างในบ้านสามารถปรับตามอารมณ์ กิจกรรมและช่วงเวลาของวันโดยอัตโนมัติ ห้องนั่งเล่นเป็นหัวใจหลักของบ้าน มาพร้อมโต๊ะกลางที่ฝังระบบโฮโลกราฟิก สามร้อยหกสิบ องศาสามารถดูข่าวโทรวิดีโอหรือรับชมภาพยนตร์แบบเสมือนจริงได้เพียงแค่โบกมือ หน้าต่างพาโนรามาเปลี่ยนความเข้มแสงได้เอง พร้อมเครื่องปล่อยกลิ่นหอมอัตโนมัติ และเพดานที่จำลองท้องฟ้าจริงทั้งพระอาทิตย์ขึ้นดาวเต็มฟ้าและแสงจันทร์ในยามค่ำคืน ครัวอัจฉริยะถูกออกแบบให้ทุกพื้นผิวสามารถโต้ตอบได้ เคาน์เตอร์ทำอาหารเป็นทั้งเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและจอแสดงผลสูตรอาหาร ตู้เย็นอัจฉริยะสามารถวิเคราะห์วันหมดอายุของอาหาร ให้คำแนะนำเรื่องโภชนาการและสร้างเมนูตามสุขภาพของผู้อยู่อาศัย เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดสั่งงานด้วยเสียง พร้อมแขนกลช่วยทำอาหารและล้างจาน ห้องนอนถูกออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง เตียงปรับสรีระอัตโนมัติตามจุดกดทับ ตรวจวัดการนอนหลับและสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อน มีระบบเสียงรอบทิศเฉพาะบุคคลและตู้เสื้อผ้าแบบอัจฉริยะที่มีกระจกเสมือนจริง แสดงภาพเสื้อผ้าบนร่างกายแบบ สาม ดี พร้อมแนะนำลุคตามสภาพอากาศและงานที่ต้องไป ห้องน้ำคืออีกหนึ่งไฮไลท์มาพร้อมอ่างน้ำลอยตัวแบบ Zero Gravity ฝักบัวปล่อยกลิ่นหอมและแรงดันน้ำปรับได้ตามอารมณ์ กระจกภายในห้องน้ำไม่ใช่แค่กระจก แต่เป็นแดชบอร์ดส่วนตัวที่แสดงข้อมูลสุขภาพอย่างละเอียด ระบบน้ำในห้องน้ำเป็นแบบหมุนเวียน ใช้น้ำอย่างคุ้มค่าและรีไซเคิลอัตโนมัติ RAM Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังสามารถผลิตพลังงานเองได้ทั้งหมด ด้วยระบบผสมผสานระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์ ลมและพลังงานจนแบตเตอรี่ใต้ดินที่ควบคุมด้วย เอ ไอ เก็บพลังงานไว้ใช้งานในระยะยาว บ้านสามารถอยู่ได้แบบไม่ต้องพึ่งพาโครงข่ายไฟฟ้าหลักนานหลายเดือน ระบบความปลอดภัยก็ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีวิเคราะห์พฤติกรรม ตรวจจับความเคลื่อนไหวผิดปกติและแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์บ้านยังเชื่อมต่อด้วย ห้าจี และมีการเข้ารหัสข้อมูลแบบควอนตัมเพื่อความปลอดภัยสูงสุด สุดท้ายคือผู้ช่วย เอ ไอ ส่วนตัวที่เรียนรู้พฤติกรรมของคุณ ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมและช่วยบริหารชีวิตให้สะดวกสบายมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือบ้านที่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นโลกใบใหม่ขององค์การใช้ชีวิต RAM Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของอนาคต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ